ข้างหน้าผมนะครับเป็นสถานีรถไฟฟ้า สายสีเหลืองสถานี 71 นะครับ สถานีนี้สำคัญอย่างไรเหรอครับ สถานีนี้นะครับจะเป็นสถานีที่เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีเทานะฮะ แน่สายสีเทาก็มาจากวัชรพลทางเลียบด่วนนี่แหละฮะ ซึ่งผ่านจุดนี้นะครับเนี่ยมาเลียบเคียงตรงนี้นะครับจะตัดกันแถวๆนี้แหละ เพื่อที่จะไปทองหล่อนะฮะ ตัดกันจนแถวเลียบด่วนนะครับ แล้วก็จะมีทางเชื่อมไปสถานีรถไฟฟ้า สายสีเหลืองสถานี 71 นะครับ นี่สายสีเทาจะมาจากเลียบด่วนเนี่ยมาทางนี้แหละไอริมฟุตบาทเนี่ยครับ ซึ่งก็สร้างแบบแนว ทางเท้านะฮะ แต่สายสีเทาไม่รู้เมื่อไหร่นะครับ จะสร้างนะครับ แต่สายสีเหลืองจะเปิดใช้กลางปีนี้เนี่ยครับผม